สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ กุหลาบต้นนี้มันสวยนะ ต้นละเท่าไหร่ พามาดูต้นไม้จะพาไปดูกระถาง วันนี้จะพามาดูกระถางใส่ต้นไม้นะคะ กับป้าอ้อมนะคะ กระถางแบบนี้มันก็คลาสสิกเหมือนกันนะ ลูกก็19 ปอนด์ลูกใหญ่ ลูกเล็ก9 ปอนด์โอ้โหใช้แบบชั่วกาบชั่วกัลป์เลยนะ ใหญ่ๆอย่างนี้ดีเนาะ หน้าบ้าน สองกระถางหน้าบ้าน ก็50 ปอนด์นะลูกขนาดนี้ มีหลายแบบ พามาชมกระถางต้นไม้ อันนี้มันทำแบบ อันนี้มันเหมือนไม้นะ นี่ก็คลาสสิกเหมือนกัน อันนี้จะไม่หนักมาก อันนี้จะเหมือนไม้ เป็นลังเบียร์อะไรกัน แล้วกระถางดอกไม้ พามาชมกระถางต้นไม้นะคะ วันนี้ชมกระถางต้นไม้ สีเขียวนี่ก็สวยนะ มาร้านต้นไม้นะมาดูกระถางต้นไม้ สีนี้ก็สวย สวยทุกสี อันนี้ก็ลูกละเท่าไหร่ อันนี้ลูกละ27 ปอนด์ สีมันคล้ายๆพาสเทล นั่นก็สีกาแฟกาแฟ 25 ปอนด์ลูกนี้ มีทุกรูปแบบ ถ้าต้องการแบบ คล้ายๆหินดินเผาอะไรก็มี คนชอบต้นไม้กระถางต้นไม้นะคะ โอ้ยป้าเห็นอันหนึ่งมันสวย แต่บางคนอาจจะไม่ชอบเหมือนป้านะป้าชอบแบบเก่าๆ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ลายๆก็สวยนะ
Let's put the pastel on this one.
Yeah.
Because we haven't got any of that.
อันนี้แบบเก่าๆแบบนี้ป้าก็ชอบเนี่ย แบบเก่า70 ปอนด์นะ ลูกนี้ใหญ่ตั้งหน้าบ้านเนี่ย มันมีอีกอันหนึ่งเหมือนสนิมเลย เหมือนสนิมกินเลยนะ
Suppose if you've got an old house.
แต่ไม่แพงนะเนี่ย30 ปอนด์ลูกเบ้อเร่อเลย29 ปอนด์ แต่มันทำแบบสนิมสนิมกินนะ เนี่ยกระถางนะคะ ใครสนใจกระถาง เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้ ปลูก สำหรับ ต้นไม้ใหญ่หน่อยนะไม่ใช่ดอกไม้ แค่ต้น ถ้าคนจะไปปลูกหน้าบ้านอะไรนะ เป็นต้นไม้ซุ้ม คล้ายๆอย่างนี้ก็ดีเนี่ย ปุ่มๆเนี่ย เนี่ยกระถางปลูกหน้าบ้าน2 ต้น ต้นละ130 ปอนด์ ตรงนี้ก็มีกระถางน้ำตก จัดสวนค่ะ น้ำตก น่าสนใจ500น่าสนใจนะอันนี้600 กว่าปอนด์นั่น ชอบอย่างนี้นะเนี่ยนกมันมากินน้ำได้เลยเนี่ย ป้าชอบเหมือนกันนะอันนี้ 200 250เป็นหินเล็ก เดี๋ยวจะพาไปดู พวก สัตว์ที่เขาไปประดับสวน เดินมาดูฟาง อันนี้ก็สวย ฟางควาง สวนใหญ่ขนาดเอาควาง เอาไปประดับสวนนะคะ นกยุงตัวนี้ตัวละ200กว่าปอนด์ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ